ออกมาออกมาเลย
ดึงเลย ออกเลยถอยออกมา
ออกมาดิ
ออกมา ถอยออกมาเลย ถอยมาได้ไหม ถอยมาเลยถอยมา ถอยมา
ไปนั่งนี่
นั่งนี่ นั่งนี่ ลุกขึ้นลุกขึ้นมานี่นั่งนี่
นั่งนี่
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ย
เห็นเท้าอยู่ครับ
เห็นเท้าฮะเท้า โอเค ไหลมา
เดี๋ยวผมลากออกมา
ลากมา ถอย เปิดทีละชั้นเปิดได้ทีละชั้น โอ้ตัดเรียงเป็นชั้นชั้นชั้นเนี่ยนะ
ระวังขานะพี่ ระวังขา ถึงออกมาอย่างนี้มันผูกเชือกอยู่มันผูกเชือกอยู่
เนี่ยหัวไปอยู่เนี่ย
มันผูกเชือกอยู่ ผูกเชือกอยู่ผูกเชือกอยู่
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเรายก เดิน ข้างในก็มี สองสามคนนะ
ไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ
เดี๋ยว คอยนั่งอยู่นี่ก่อน
นะ นั่งคอย